สวัสดีครับ งานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวมาดู แปลงที่มีข้าวดีดนะครับว่า ทำไมครับ พอเกี่ยวแล้วทำไม ไม่ได้ผลผลิตนะครับ นี่ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับ นี่เวลาพอใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย เขาจะร่วงหมดเลยนะครับที่เขาเรียกข้าวดีดนะครับ ก็จะร่วงหมดเลยครับถ้าเป็นข้าวดีดครับ ก็จะเหลือแต่กากนะครับ หรือเหลือแต่ก้านมันครับเนี่ย ทำให้ว่าผลผลิต เนี่ย พอเขาสุกแล้วเขาจะร่วงหมดเลยครับเหลือแต่แบบนี้ครับ ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเสาไฟครับเนี่ย สังเกตดูครับถ้าดูเผินๆเหมือนจะเป็นข้าวปกตินะครับ นี่ดูอย่างรวงนี้ครับเนี่ยร่วงหมดแล้ว ไม่เหลือสักเม็ดเลยครับ นี่อ๋อ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ไม่มีเม็ดเลยครับ คือพอสุกแล้วเนี่ย ก็จะร่วงหมดเลยนะครับ เนี่ยแดงเต็มพื้นเลยครับนี่ เต็มพื้นเลยครับ นี่ครับ นี่พอเขย่าหรือว่าเราไปโดนเนี่ยเม็ดจะร่วงเลยครับนี่เขาเรียกว่า ข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเนี่ย หมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับ ลมพัดร่วงหมดแล้วครับ นี่เต็มแดงเต็มพื้นเลยครับ เนี่ย ก็คือเราหว่านเนี่ยก็จะขึ้นพร้อมกับข้าวนะครับเราก็ไม่สามารถ ที่จะกำจัดได้นะครับถ้าขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ข้าวจริงก็จะโดน เบียดหมดเลยนะครับ นี่ครับ เหตุผลว่าแปลงที่มีข้าวดีดนั้นทำไม เกี่ยวแล้วไม่ได้ข้าวนะครับเนี่ยเขาจะมา ร่วงตอนท้ายนะครับตอนที่เก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับ ร่วงหมดแล้วครับ เนี่ยข้าวจริงก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ต้องยอมเกี่ยวเขียวเลยครับเกี่ยวเขียวหน่อยครับ นี่ข้าวจริงก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับโหรวงก็สวยนะครับ ก็กำจัดยากนะครับเพราะว่าจะขึ้นถ้าเราหว่าน ข้าวใหม่เนี่ยเขาก็จะขึ้นพร้อมข้าวครับเพราะว่าเม็ด เนี่ยเขาดีดร่วงลงเต็มพื้นนาไปแล้วครับเนี่ย แล้วก็จะขึ้นพร้อมข้าวครับถ้าเราทำ หว่านใหม่นะครับ กำจัดยากครับข้าวดีครับ นี่ครับ ดูมันเผินเหมือน ข้าวปกตินะครับแต่ต้องมาดู เนี่ยครับ ใกล้ๆครับ ไม่มีเม็ดแล้วครับ ร่วงหมดแล้วครับ แต่ก็ต้องเกี่ยวนะครับ นี่ รวงนี้ไม่เหลือเลยครับ นี่ไม่เหลือเลย นี่ครับแปลงนี้ที่เราเกี่ยวอยู่ครับ เรามาดูแปลงนี้บ้างครับ แปลงนี้ก็ข้าวดีดเยอะนะครับ ถ้ามองเผินๆอาจจะไม่รู้นะครับ นี่ครับ นี่ แบบนี้ก็ใช่ครับเนี่ย พอโดนปุ๊บเม็ดเขาจะร่วงเลยครับ เนี่ยร่วงไปเลยครับเมื่อถ้าช่วงนี้อากาศหนาวด้วยนะมีลมมีอะไรเงี้ย พอลมโยกเนี่ยจะร่วงเลยครับ ร่วงหมดครับ เนี่ย นี่คือข้าวดีดนะครับ พอเราจะเกี่ยวเนี่ยจะเหลือแต่แค่นี้ครับ เหลือแต่กลางแค่นี้ครับเนี่ย แบบนี้ก็เยอะนะครับเดี๋ยวพอ ข้าวสุกแล้วนะเหลืองพอข้าวสุกใกล้เกี่ยวเนี่ย ก็จะร่วงหมดเลยครับก็จะเหลือเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่คือข้าวดีนะครับ นี่ครับเริ่มร่วงแล้วครับ นี่ก็นี่ เขย่าก็ร่วงเลยครับโดนก็ร่วง นี่ครับ แปลงนี้ก็เยอะครับ เดี๋ยวพอสุกแล้วก็จะเหมือนที่ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับรถทีมงานก็เกี่ยวอยู่ครับ นี่ครับดีด ตรงนี้มีแต่ข้าวดีดนะครับ เราก็เก็บให้หมดครับ เดี๋ยวให้หมดครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับพาดูเหตุผลว่าแปลงที่มีข้าวดีดทำไมได้ผลผลิตน้อยนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ